คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับ น้ำมันหนึ่งหยดใช้เวลาในการค้นพบถึงกว่า สิบ ปี และนับวันการค้นพบปิโตรเลียมจะหายากมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ และการพัฒนาบุคลากร เพื่อนำมาใช้ในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม จึงมีความจำเป็น โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.จึงได้จัดกิจกรรม เค เอ็ม Week ซึ่งรวมกิจกรรมด้านนวัตกรรมพลังงานเข้าด้วยกัน ได้แก่กิจกรรม Knowledge Management ซึ่งเชิญผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของอุตสาหกรรมพลังงาน โดยเฉพาะสำรวจและผลิตมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ นอกจากนั้นแสดงนวัตกรรมที่พนักงานคิดขึ้นระหว่างการทำงาน และสามารถนำไปใช้ได้จริง และกิจกรรม Technical Forum เป็นการนำเสนอผลงานวิชาการที่พนักงานได้เรียนรู้จากการทำงาน เพื่อสามารถนำไปต่อยอดได้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้พัฒนาบุคลากร และเป็นประโยชน์ต่อการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมให้กับคนไทยต่อไปครับ
ปีนี้เราก็มีอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ปตท.สผ.นะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่ จำเป็นสำหรับการสำรวจและพัฒนาและผลิตปิโตรเลียมนะครับเรารู้ว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยมีความท้าทายอย่างมากเพราะฉะนั้นการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับนอกจากนั้นเนี่ยการดำเนินการเราเนี่ยต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมวันนี้เนี่ยเราได้คิดค้นเทคโนโลยีที่ทำขึ้นมาในประเทศไทยนะครับแล้วก็เหมาะสมกับลักษณะของแหล่งปิโตรเลียมในประเทศไทยเขาเรียกเทคโนโลยี Deep Lift ก็คือนำแก๊สลงไปช่วยนำน้ำมันขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถจะช่วยให้เรานำน้ำมันดิบขึ้นมาได้มากขึ้นกว่าที่ปกติควรจะทำได้นะครับนอกจากนั้นก็มีเทคโนโลยีอีกมากมายที่เราก็เข้าไปเรียนรู้และเข้าไปพัฒนาต่อยอดเพื่อนำมาใช้ในงานของเรานะครับ
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน